คือทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ
ชอบ
จากนั้นหรือว่าเฮ้ยอะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไป
ทำไมกินอะไรอะตอนเย็นอะ
ไม่รู้
อยากกินอะไรก็ไม่รู้อะ
การคิดดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วกระบวนการนี้นะเราควรจะทำอะไรต่อไปนะคะจากนั้นก็ทำอย่างไรให้มันเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งรายละเอียดของมันก็ตามถัดไปเลยเนาะ
อย่างสบายใช่ สบายมาก สบาย
Descriptive ตรงนี้ก็คือ การวิเคราะห์เชิงพรรณนา คำว่าพรรณนามาอีกแล้ว
แบตหมดแล้ว
เราเรียนสถิติมาแล้วเนาะสถิติประเภทของสถิติมีอะไรบ้าง
สวยจังขอบคุณค่ะ
พรรณนากับอะไรนะ อนุมานใช่ไหมเออพรรณนากับอนุมานบางคนท่องเป็นหนุมานอะไรเงี้ยเออกรณีของสถิติพรรณนาก็คือมุ่งอธิบายเฉพาะข้อมูลที่เราเก็บมาใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันในกรณีของอันเนี้ยการวิเคราะห์เชิงพรรณนาก็เหมือนกันเราเก็บข้อมูลมาเราก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูล
ไม่มี มาดูแชทหนูได้เลยหนูไม่มี
ทุกคนหิวอ่ะ
นั้นนะคะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลก็จะใช้กระบวนการทางด้านสถิตินั่นเองก็มีอะไรบ้างมีหาค่ากลางข้อมูลค่าความแปรปรวนช่วงค่าของข้อมูลพวกนี้นะคะคำถาม <coughs> คำถามก็คือ
ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับคนสวยโอเค
อย่างเช่น นักศึกษาลงทะเบียนลงบนวิชานี้ จี ที หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม มาจากคณะอะไรประมาณนี้มันจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลในระดับของคำถามว่าเกิดอะไร
เสียงอาจารย์ฟังแล้วเพลินมากใช่ ฟังแล้วง่วง
ทำอะไรยังไงนะคะ ต่อไปกระบวนการของอันต่อมาก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงวินิจฉัย วินิจฉัยก็คือดูว่าเฮ้ยเหตุใดจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะคะในการเกิดเจอปัญหามาสักปัญหาหนึ่งแล้วทำการวิเคราะห์
ทุกคนไม่คุยกันเลย
เหตุใดมันจึงเกิดอันนี้ขึ้นล่ะนะเหมือนในกรณีนี้เหตุใดนักศึกษาลงบนวิชานี้ส่วนมากมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะ
ทุกคนง่วงนอนมากเลยอะ
อันนี้สมมุติสมมุติ ผู้ป่วยโควิดมีอายุตั้งแต่แปดสิบ
อะไรอะ
ปีขึ้นไปเหตุใดล่ะก็ไปหาคำตอบหาข้อมูลมาทำการวิเคราะห์เพื่อที่จะให้ได้
ใจติด
เป็นนี้ไปไหนหลังเลิกเรียนไม่รู้เลยทุกคนแต่หนูหิวมาก
มาซึ่งคำตอบนั่นเอง นะคะ อ่ะ ต่อมาในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงพยากรณ์นะคะ predictive ตรงนี้ในการวิเคราะห์เชิงพยากรณ์ก็คือ
อยากกินขนมอร่อยอร่อย กินอะไรดีทุกคนว่า เย็นนี้กินอะไร
เหมือนประมาณว่าเอ้ยเรามีข้อมูลอันนี้เนี่ยนะเราจะมีวิธีการทดลองอย่างไรดีเพื่อที่จะให้มันเกิดขึ้นคาดการณ์ว่าสิ่งนี้มัน
ชาบูไหม
ขอเบาๆได้ไหม
น่าจะเกิดขึ้นคล้ายๆในเรื่องของการตั้งสมมติฐานพยากรณ์อะไร
อยากกินมัตตาคาวอะ
อีกแล้วเหรอไม่อยากกิน
พวกนี้นั่นเอง อย่างเช่น
อยากกินอะไรอะ
ในเรื่องของราคาน้ำมันสัปดาห์ถัด
ไม่รู้
เห็นไหม
ไปจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่นะคะ
อยากกินน้ำเปล่าตอนเนี้ย คอแห้งเหลือเกิน
ประมาณนี้ อันนี้ฟังเพลินๆไปก่อนนะ ตอนสอบคงไม่ออกละเอียดถึงขนาดนี้เนาะ วิเคราะห์เชิงเงื่อนไขเชิงเงื่อนไขก็คือ
อะไรอะ ตีน้อย ทุกคนไม่ต่างกันเลยเมื่อกี้
เอ๊ะถ้าสมมุติว่าเราจะเปิดฟาร์มเลี้ยงเป็ดแล้วเราควรจะสร้างเรือนขนาดไหนถึงจะให้ได้เกิดผลกำไรหรือให้เกิดการค้าขายได้มากที่สุดนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือจะใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ช่วยในการตัดสินใจในการจำลองแบบ modeling นะคะ
ทุกคนเย็นนี้กินอะไรดี ขอแบบ กินที่นี่นะ
อันนี้เป็น simulation เนาะเออ
อันนี้น่าสน
อ่ะ ขั้นตอนทางการวิทยาการข้อมูล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขั้นตอนจริงๆมันจะมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนแต่ว่าในกระบวนการของขั้นตอนเนี่ยการดำเนินการอ่ะพอเรามี
พี่เอส่งของขวัญหรือยัง
ตัวคำถามแล้วเนี่ยนะคะ
สวยขอบคุณค่ะ
เกิดตัวคำถามขึ้นมากระบวนการในการวิเคราะห์ทั้งหมดอ่ะไม่จำเป็นต้องไปทุกกระบวนการก็ได้นะคะแต่เราจะเริ่มต้นตั้งแต่อะไรเริ่มต้นตั้งแต่การดูก่อนว่าเฮ้ยปัญหาเกิดจากอะไรพอปัญหาเกิดจากอะไรแล้วจะมีการวิเคราะห์ยังไงนะคะ
ของแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกระบวนการของมันต่อมา
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมีการบ้านให้ทำใน
ยิ้มหวานมากเราเขินแทนเลย
ส่วนของอันนี้ด้วยนะคะจะเป็นในส่วนของงานกลุ่มให้วิเคราะห์โจทย์มาแล้วก็ดูว่ากระบวนการในการที่เราจะทำโจทย์ที่เป็นปัญหาแบบนี้
ทำไมทำไมน้องเนยใจร้ายจัง อะไรอ่ะทุกคนหนูไม่ใจร้ายตอนไหน
จะทำแบบใดได้บ้างเนาะ เป็นงานกลุ่มนะกลุ่มแล้วไม่เกินหกคนได้ไหม
หนูก็ใจดีตลอดแหละ ฮะ
ได้ไหมหรือมีใครมากกว่านั้น
ง่วงนอนอะทุกคนไม่ไหวแล้วเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวการบ้านวันนี้นะคะเดี๋ยวใครได้ดูในคลาสรูมแล้วก็คือจะมีการบ้านอยู่สามข้อสองข้อแรกให้ทำเดี่ยว